สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังมุมมองความรัก และการแสดงออกของหนุ่มเวียร์ที่มีต่อสาวเบลล่ากันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
แต่ละคนก็มีการแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับของเราก็จะพยายามทำให้แบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
แผนที่วางว่าจะไปท่องไปเที่ยวอะไรตอนช่วงปลายปีอะไรก็ล้มเลิกหมดเลยใช่ไหมเวีย
จริงๆเราไม่ได้วางแผนมาสักพักหนึ่งเพราะว่าเราคิดว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่รู้ว่าแบบจะได้ไปจริงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอกหักจากครั้งแรกที่เราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมฮะเราก็เลยก็เรารอดูสถานการณ์ก่อนว่าแบบอยู่มานานแล้วเนาะก็เป็นปกติของข่าวครับ
แต่ว่าความหวานก็ไม่ลดลงเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่เคยลดลงอยู่แล้วครับไม่รู้ดิอะไรมันคือมากน้อยคืออะไร
คือจริงๆพี่เวียร์ก็พยายาม balance ให้มันโอเคหมายถึงว่า
ใช่ครับพยายามก็ทำปกติครับไม่ได้พยายามที่จะทำแหละว่าก็อะไรที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่แต่ละคนก็มีการแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับของเราก็จะพยายามทำให้แบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้